สวัสดีครับผู้ประกอบการมือใหม่ทุกท่านนะครับ ในภาวะปัจจุบันการที่จะเริ่มต้นธุรกิจขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะว่าเรามีคู่แข่งขันมีความสมบูรณ์ของตลาดอย่างครบถ้วนแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะเริ่มธุรกิจไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ในเวลาเดียวกันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในภาวะของปัจจุบันนี้การหาข้อมูลการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเราก็สามารถมาประกอบกันเป็น โครงสร้างของการที่จะช่วยให้เราสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเช่นกันครับสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผู้ประกอบการหน้าใหม่ได้ถึงเป้าหมายและประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจก็คือการเสริมสร้างองค์ความรู้ครับการบรรยายครั้งนี้จะประกอบกันด้วยทั้งหมด 4 EP 4 episode ด้วยกันนะครับโดยมาเริ่มที่ EP แรกเลยนะครับว่าถ้าเราเริ่มจะสร้างธุรกิจเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการเสริมสร้างความรู้ให้ครอบคลุมประเด็นอะไรบ้างครับไม่ว่าท่านจะเป็น ธุรกิจเริ่มต้นใหม่ Start-up เป็น SME หรือเป็นธุรกิจที่เริ่มแล้วแต่กำลังจะต้องปรับตัวให้ก้าวทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปครับลองฟังตรงนี้สักนิดหนึ่งครับเพื่อ จะเป็นข้อมูลที่เสริมสร้างให้การทำธุรกิจของท่านเนี่ยทรงพลังมากขึ้นครับ หลักสำคัญที่ผมกำลังจะกำหนดเป็นแนวคิดนะครับสำหรับเถ้าแก่มือใหม่หรือผู้ประกอบการมือใหม่นะครับผมให้หลักไว้3หลักด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย 5A 3T และ 1BP นะครับ เรามาลงรายละเอียดครับว่า 5A 3T และ 1BP นี่คืออะไรครับ 5A คือ 5 analysis หรือ 5 การวิเคราะห์ครับคือ 5 หลักการที่เราจะมาใช้วิเคราะห์แนวทางทางธุรกิจของเรานะครับว่าเราต้องวิเคราะห์อะไรบ้างนะครับพอเรามี 5A ตัวนี้แล้วเราผ่านกระบวนการการกลั่นกรองการวิเคราะห์ตาม 5 หมวดหมู่ตรงนี้แล้วก็จะต่อด้วย 3T ซึ่ง 3T ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือครับที่จะช่วยให้การวิเคราะห์ต่างๆที่นำมาแล้วเนี่ยมาต่อร่างเหมือนจิ๊กซอว์ที่มาต่อภาพธุรกิจให้ชัดมากขึ้นนะครับ3เครื่องมือมีอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูครับแต่อีก1 T นะครับจะเป็นเหมือนกับ roadmap หรือเป็นแผนการดำเนินงานของผู้ประกอบการเลยครับ 1BP ครับคืออันสุดท้ายที่จะกล่าวถึงนั่นคืออะไรครับคือ 1 Business Plan ครับภาพรวมนะครับสรุปคือถ้าผู้ประกอบการมือใหม่หรือผู้ประกอบการที่กำลังจะสร้างธุรกิจใหม่ลองพิจารณาตรงนี้ครับใช้หลัก 5A 3T 1P หรือ 5 วิเคราะห์ 1ขอโทษครับ 5 การวิเคราะห์ 3 เครื่องมือและ 1 Business Plan ครับ เรามาลงรายละเอียดกันครับ มาเริ่มต้นที่ 5A กันก่อนครับ 5 แนวทางการวิเคราะห์ธุรกิจประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ 5 แนวทางการวิเคราะห์ธุรกิจประกอบด้วย 5 หมวดหมู่ด้วยกันนะครับ เริ่มจากหมวดที่ 1 การวิเคราะห์การตลาด 2 การวิเคราะห์รายได้และต้นทุน 3 การวิเคราะห์ทรัพยากรที่มีอยู่นะครับ 4 การวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ และ 5 การวิเคราะห์พันธมิตรหรือคู่ค้าทางธุรกิจนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วเราต้องทำการวิเคราะห์ 5 หมวดหมู่หลักนี้นะครับ มาดูในรายละเอียดครับว่าถ้าเรามองเรื่องของการวิเคราะห์การตลาดเนี่ยเราจะต้อง ประเด็นอะไรขึ้นมาวิจัยนะครับประเด็นอะไรขึ้นมาเก็บข้อมูลบ้างนะครับ เริ่มต้นจากการวิเคราะห์แนวทางที่เราจะต้องเลือกกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ได้ให้ชัดเจนก่อนครับ ว่าลูกค้าเป้าหมายของเราคือใครอยู่ตรงไหนอยู่ตำแหน่งใดของตลาดนะครับ แล้วเราจะมองตัวลูกค้าให้เห็นภาพเขาครบทุกองศาได้อย่างไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมานำเสนอคุณค่าที่ลูกค้าต้องการที่ลูกค้ามีความอยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยากได้เพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ หรืออยากได้เพื่อตอบสนองความคับแค้นใจที่เรียกกันว่า pain point อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือส่วนที่2ที่ต้องวิเคราะห์ลูกค้าให้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับพอเราเข้าถึงลูกค้าและรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรครับ ก็มาถึงวิธีที่จะต้องจัดช่องทางในการที่จะ ส่งมอบหรือเข้าถึงลูกค้านะครับ นั่นก็คือเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการทำให้ลูกค้าสั่งช่องทางในการสั่งซื้อสินค้าหรือบริการของเรานะครับ ให้ได้สะดวกรวดเร็วนะครับ คือช่องทางไหนเสร็จแล้วนะครับพอได้กระบวนการ 3 ข้อแรกในการวิเคราะห์แล้วเราระบุได้ชัดเจนและมีความมั่นใจว่าสามารถสร้างลูกค้าได้แล้ว สิ่งที่ตามมาในอีกข้อหนึ่งก็คือการรักษาสัมพันธภาพที่ ยั่งยืนระหว่างตัวผู้ประกอบการกับลูกค้านั่นเองครับ นี่คือส่วนหนึ่งและสั้นๆไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ รายละเอียดค่อยมาต่อใน episode ต่อไปนะครับ ส่วนที่ 2 ที่เราต้องทำการวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์เรื่องรายได้และต้นทุนนะครับ ทีนี้หมวดของรายได้และต้นทุนคือต้องวิเคราะห์อะไรบ้างครับ ประเด็นแรกเลยเราต้องศึกษารูปแบบของการสร้างรายได้ครับว่า เราจะมีที่มาของรายได้นะครับ แหล่งที่มาของรายได้เนี่ยคืออะไรสินค้าตัวไหนนะครับ มีสัดส่วนแค่ไหน ความถี่แค่ไหน แล้วก็สินค้านั้นจะคงทนจะอยู่กับลูกค้าแค่ไหน การเกิดขึ้นหรือที่เรียกว่า recurring หรือย้อนกลับมาซื้อเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ รู้รูปแบบแล้วครับ มาสร้างกลไกที่สามารถจะกำหนดราคานะครับ ทีนี้ถามว่าการกำหนดราคาต้องดูอะไรครับ ดูจากคุณค่าของผลิตภัณฑ์นั้นๆครับว่ามันเป็นคุณค่าที่แท้จริงที่ลูกค้าต้องการอยู่หรือเปล่านะครับเสร็จแล้วพอเข้าใจทั้งหมดและรู้แล้วนะครับ กลุ่มลูกค้ารู้ทั้งหมดและรู้ในเรื่องของแหล่งที่เรื่องรายได้และต้นทุนเรียบร้อยแล้ว นะครับกำหนดราคาได้ก็มาเรื่องของการวางแผนนะครับว่าเราจะบริหารต้นทุนยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ พอจบ2หมวดแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องตามมาเนี่ยก็คือการสร้างระบบบัญชีครับเพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นความเป็นชัดเจนแล้วความชัดเจนของสิ่งต่างๆที่พูดมาในการวิเคราะห์ข้อ1ข้อ2ถ้าเราทำจริงเนี่ยเราจะต้องมีระบบที่บันทึกรายการนะครับสามารถระบุได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือรายการแบบไหนส่งผลในด้านทางการบัญชีอย่างไรมีการบันทึกไว้อย่างไรและตรงนั้นไปกระทบกับการดำเนินงานหรือไปกระทบกับฐานะทางการเงินของกิจการนะครับนี่คือ2หมวดหมู่แรกแล้วมาหมวดหมู่ที่3ครับที่ต้องทำการวิเคราะห์ก็เรื่องของทรัพยากรครับทรัพยากรเนี่ยเราต้องรู้ว่าทรัพยากรที่หลักนะครับที่เราจะสร้างกิจการทางด้านการค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไรเสร็จแล้วทรัพยากรที่มีอยู่นะครับที่เป็นทรัพยากรหลักที่เราขาดแคลนไม่ได้และเป็นทรัพยากรสำคัญในการสร้างรายได้เนี่ยนะครับเราจะดำรงรักษาเราจะพัฒนาทรัพยากรหลักนั้น ให้คงอยู่ควบคู่กับธุรกิจของเราเนี่ยได้ด้วยวิธีใดและมีต้นทุนเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็มองไปถึงการสร้างประสิทธิภาพสูงสุดให้เกิดขึ้นกับการใช้ทรัพยากรนั้นด้วยนะครับพอจบหมวดที่3ในการวิเคราะห์ก็มาวิเคราะห์ตัวผลิตภัณฑ์ต่อครับพอวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราแบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่อย่างไรบ้างครับเริ่มแรกครับว่าตัวผลิตภัณฑ์นะครับทำยังไงถึงจะสร้างรายได้ทำไงถึงจะทำให้มีรายได้เข้ามากับตัวธุรกิจนะครับในเมื่อผลิตภัณฑ์มันผ่านการวิเคราะห์ในข้อ1และข้อ2ข้อ3มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูว่าเราจะต้องทำยังไงให้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์นี้ได้ก่อให้เกิดรายได้ขึ้นจริงๆเสร็จแล้วนะครับก็มาวิจัยและพัฒนาเพิ่มขึ้นครับเมื่อเรารู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์นี้สามารถสร้างรายได้ทำยังไงให้มีมูลค่าเพิ่มจากตรงนั้นสร้างมูลค่าให้สูงขึ้นไปอีกสำหรับตัวผลิตภัณฑ์นั้นเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับตัวกิจการครับแล้วเสร็จแล้วก็มาสร้างขบวนการการทำงานเพื่อเพิ่มทั้งประสิทธิผลและประสิทธิภาพเพิ่มลงไปอีกครับนี่คือแนวทางของยุคการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันครับจนมาถึงหมวดสุดท้ายที่ต้องทำการวิเคราะห์เรามี4หมวดแล้วครับเราไม่สามารถโดดเดี่ยวได้ครับการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันต้องหาพันธมิตรให้ได้นะครับในเรื่องของพันธมิตรทางด้านธุรกิจนะครับโดยเมื่อเรารู้แล้วว่าพันธมิตรนะครับถ้าเราระบุได้ว่าคือใครนะครับตัวนี้เขาจะมาร่วมแชร์ทรัพยากรหรือมาร่วมในการที่จะเราไปแชร์ทรัพยากรเขาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยทำอย่างไรก็มากำหนดรูปแบบให้ชัดเจนครับเพื่อสร้างความยั่งยืนกับพันธมิตรทางธุรกิจด้วยครับเสร็จแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ยันดีกับพันธมิตรธุรกิจให้ความสำคัญเทียบเท่ากับการรักษาความสัมพันธ์ดีกับลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆอย่างเราจะต้องมีการประเมินผลนะครับดังนั้นการที่มีพันธมิตรเราก็ต้องประเมินผลครับว่าการที่เราได้เข้ามาเนี่ยมันมีความคุ้มค่าหรือสร้างมูลค่าเพิ่มหรือ สร้างพลังให้กลายเป็น1บวก1ที่มากกว่า 2 ได้อย่างไรนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับของ 5A หรือ 5 การวิเคราะห์ทางธุรกิจนะครับ คือกลุ่มแรกนะครับที่ได้กล่าวไปแล้ว ทีนี้เรามาดูต่อไปครับ 3 นะครับ 3 สิ่งที่ว่านะครับคืออะไรเรามาดูกันต่อไปเลยครับ ผ่าน 5A มานะครับ ก็คือการวิเคราะห์ทั้ง 5 อันนะครับ ทีนี้จะวิเคราะห์ทั้ง 5 อันนี้ให้มีประสิทธิภาพหรือมีประสิทธิผลหรือเห็นภาพชัดเจน มีข้อมูลที่สมบูรณ์แบบนะครับ จะมีอะไรบ้าง ก็จะมี 3T ครับ หรือ 3 เครื่องมือในการวิเคราะห์ในการบริหารจัดการธุรกิจนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ 3T เนี้ยอันแรกเลยนะครับก็คือ SWOT analysis นะครับ SWOT analysis เนี่ยครับเป็นการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนนะครับของตัวผลิตภัณฑ์ของกิจการเรา ของทั้งองค์กรเรานะครับ รายละเอียดไปดูในหัวข้อนะครับที่เดี๋ยวจะมีหมวดหมู่เรื่องของ SWOT analysis ไว้ให้ผู้ประกอบการได้ศึกษาด้วยนะครับ เครื่องมือแรก SWOT analysis เครื่องมือที่ 2 คืออะไรครับ เครื่องมือที่2เนี่ยครับก็คือเรื่องของ Business Model Canvas ครับ Business Model Canvas เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเรื่องของการบริหารจัดการฝั่งรายได้ ต้นทุนและความคุ้มค่าของการดำเนินธุรกิจหรือเปล่านะครับ รายละเอียดนะครับมีอยู่ในคลิปวิดีโอที่ท่านสามารถติดตามได้นะครับ และก็เครื่องมืออันสุดท้ายนะครับอันที่ 3 ซึ่งท่านอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ถือว่าจำเป็นก็คือ Balance Scorecard นะครับ Balance Scorecard คือเครื่องมือที่จะวัดนะครับการบริหารจัดการในแต่ละบุคคล ในแต่ละองค์กร ในแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกนะครับ ให้เห็นชัดเจนว่าฝ่ายไหนหน่วยไหน ผู้รับผิดชอบตรงไหน สามารถทำให้บรรลุเป้าหมาย บรรลุจุดประสงค์ขององค์กรของผลิตภัณฑ์ของตัวการให้บริการหรือสินค้าได้ครับเพราะฉะนั้นนี่3เครื่องมือเบื้องต้นครับที่อยากให้ผู้ประกอบการอย่ามองข้ามนะครับ พยายามนำกลับมาใช้แล้วจะทำให้ประสบความสำเร็จได้แน่ๆครับ เริ่มด้วย 5A มา 3T ยังมีอีกหนึ่งครับที่เป็นการขมวดปมรวมของ 5A และ 3T ไว้ด้วยกันครับ หนึ่งสุดท้ายนะครับก็คือ 1BP หรือ 1 Business Plan ครับ Business Plan คือหัวใจของขบวนการการดำเนินกิจการหรือดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการครับ เปรียบเหมือนกับแผนที่ในการทำธุรกิจ เปรียบเหมือนโครงร่างแผนงานนะครับในการทำธุรกิจนะครับ จะทำให้รู้ว่าแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านไปเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้น Business Plan นะครับมันก็คือ road map ในการทำธุรกิจของผู้ประกอบการนั่นเองครับ มันมีทั้งใช่และไม่ใช่ครับ ตราบใดที่ใช่ นั่นก็คือเกณฑ์วัดผลที่เราตั้งไว้นะครับ เป็นไปตามเป้า แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ครับ วิเคราะห์ใหม่ว่ามันคือข้อผิดพลาดหรือข้อ เบี่ยงเบนจากตรงไหนทำให้เราไม่สามารถปฏิบัติไปได้ตามเป้าที่เราวางไว้ครับ รายละเอียดของ Business Plan นะครับ หาดูได้นะครับจากคลิปด้านบนนี้ครับ โดยสรุปนะครับผู้ประกอบการหลักการทำธุรกิจนะครับประกอบด้วย 5A 3T และ 1BP ครับคือ 5 การวิเคราะห์ 5 หมวดหมู่ที่กล่าวไว้นี้นะครับเสร็จแล้วการวิเคราะห์เหล่านั้นนะครับจะประสบความสำเร็จได้ไงนะครับเครื่องมือที่อยากจะแนะนำประกอบด้วย 3 เครื่องมือด้วยกันนะครับ SWOT Analysis นะครับ Business Model Canvas แล้วก็ตัว Balance Scorecard ครับพอได้ข้อมูลทั้งหมดนะครับทั้ง 5A และ 3T ครับนำข้อมูลเหล่านั้นมาสรุปอยู่ใน Business Plan เพื่อเป็น roadmap ของการทำธุรกิจครับเพื่อให้ธุรกิจสามารถมั่นคงและมีความมั่นใจว่าความเสี่ยงทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเราควบคุมได้ครับหลักการ 5A 3T และ 1BP จะช่วยผู้ประกอบการให้ถึงเป้าหมายได้ครับอย่างที่สามารถควบคุมความเสี่ยงต่างๆได้ครับขอให้ผู้ประกอบการนะครับประสบความสำเร็จนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการที่จะแสวงหาข้อมูลแสวงหาความเข้าใจและความรู้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง business plan เรื่อง business model canvas หรือเรื่องของ SWOT analysis นะครับดูได้จากคลิปต่างๆนะครับที่ได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ